สวัสดีครับ มาพบลุงอ้วน เจ็ดแปดเก้า Channel แล้วครับวันนี้ วันนี้ลุงอ้วนจะพาไปดูงานติดตั้งนะ รถสี่ล้อใหญ่ นะ เป็นรถสี่ล้อใหญ่เลยสี่ล้อใหญ่ก็เหมือนหกล้อใหญ่นี่แหละแต่มันตัวเล็กกว่าหน่อย นะ ไปดูว่า เขาติดตั้งกันยังไง นะชุดนี้มีซับตีตู้ด้วย นะเป็นครบชุดครบชุดเลยเดี๋ยวไปดูกันว่างานติดตั้งเขาจะติดยังไงวิทยุติดยังไง แล้วก็ อ่า power amp ติดยังไงปรีติดยังไง ลำโพงกลางแหลมเขาติดไว้ตรงไหน แล้วก็ลำโพงกลางแหลมชุดหลังนี่เขาติดกันยังไง นะตู้ซับนี่เขาตีกันยังไง นะแล้วระบบไฟเขาเดินกันยังไง นะไปดูกันเพราะว่ารถพวกนี้มันจะใช้ไฟยี่สิบสี่โวลต์ เวลาเขาเดินเขาจะเดินกันยังไงเดี๋ยวลุงอ้วนพาไปดูนะ อ้าวลุงอ้วนพามา ดูรถนะที่เขา ติดตั้ง ตู้นะ เป็นอีซูสี่ล้อสี่ล้อใหญ่เขาเรียกสี่ล้อใหญ่นะ อ่าก็เหมือนหกล้อใหญ่นี่แหละแต่ตัวมันเล็กหน่อย อ่าใช้ไฟยี่สิบสี่โวลต์ด้วยตัวเนี้ย นะเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาติดตำแหน่งไหนติดยังไง โอเค อ่ะ เริ่มเลย อ่ะ อ่ะเริ่มจากติดตั้งวิทยุเลย นะ อ่าตำแหน่งติดตั้งวิทยุ นะเดี๋ยวลุงอ้วนจะเปิดเสียงให้ดู นะ ในห้องโดยสาร แล้วก็มี อ่าเป็นลำโพงชุดลำโพงแยกชิ้น นะ อ่ะให้เห็นไกลๆ อ่าเสริมด้วย เสียงแหลมใหญ่เข้ามา เนื่องจากว่า ชุดของเรามันมี ซับเบสด้วย นะเพราะว่าแอมก็ ใช้สองตัว ตัวหนึ่งเป็นสี่ channel อ่ะตัวนี้ที่ลุงอ้วนชี้เนี่ย เป็นสี่ channel นะ พร้อมอุปกรณ์ การเข้าสาย เรียบร้อย ไม่ต้องกลัวหลุด ส่วน ซับเบส ก็จะมี power amp อีกตัวหนึ่ง เป็นตัวขับ อยู่มุมบน เรา built-in หกนิ้วครึ่งกับแหลม กลางแหลมใส่เข้าไป อีกชุดหนึ่ง นะ เห็นไหม งาน built-in เข้ารูป แข็งแรง ตำแหน่งเสียงดี ส่งไกล อ่ะเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูระบบไฟที่เขาเดินกันยังไง นะ อ่ะมาดูตรง ชุดแบตเตอรี่ นะ ตัวนี้เขามีแบตเตอรี่สองตัว นะเดี๋ยวมุมไกลๆ เขาจะมีแบตเตอรี่สองตัว เขาจะใช้ไฟยี่สิบสี่โวลต์เลย นะตัวนี้ อ่ะดูกันชัดๆอันนี้คือขั้วยี่สิบสี่อยู่ตรงนี้ นะ อันนี้คือแบตลูกแรก ยี่สิบสี่ นี่ มาด้านนี้ อ่ะ สิบสองตัวแรก มาพ่วงกับสิบสองตัวที่สอง นะบวก ลบ เห็นไหม ด้านนั้นเป็นบวกด้านนี้เป็นลบลบพ่วงบวกคือขั้วนี้เป็นสิบสองโวลต์ เห็นไหม สิบสองจะอยู่ตรงนี้ ช่างเขาก็จะ เดินสายสิบสองออกนี้ออกไป ไม่ต้องห่วงการเดินสายเนี่ย ที่นี่เขาเดินแบบ มีฟิวส์กันช็อตให้ทุกตัว สายที่ออกจากแบตเตอรี่ที่มีการจ้ำไฟจะมีแบตเตอรี่ ทุกจุด save เรื่องความปลอดภัย นะ โอเค อ่ะดูมุมด้านหลัง รถใหญ่ อยากดังเนี่ยเห็นไหมรถใหญ่อยากดัง อ่ะเรามาดูอุปกรณ์ว่าติดอะไรเข้าไปบ้าง อ่าวันนี้ อ่าส่วนวิทยุ ไม่ได้เอามาให้ดู ก็จะมี power สองตัวลำโพงสองชุดซับเบส หนึ่งลูกแล้วก็ preamp นะ ครบชุด จัดหนักเลยวันนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือกล้องมองหลัง นะ กล้องมองหลังก็สามารถติดได้เพราะรถมันใหญ่ จะได้มองเห็นข้างหลังชัดๆหน่อย อ่ะ ดูชัด อ่ะเปิ้ลเข้าเกียร์ถอยให้ดู อ่า แต่รกหน่อยมันเป็นโรงงาน โอเค ชัดเจน อ่ะนี่เป็นส่วนที่ ตำแหน่งที่วางตู้ นะ เป็นตู้เปิดเบสนุ่มลอย เดี๋ยวลุงอ้วน ไปถ่ายฝั่งนู้นให้ดู นะตู้มันจะอยู่ด้านหลังคนขับ ส่วน power amp ก็จะอยู่ ฝั่งด้านซ้าย นะ เดี๋ยวอ้วนปิดให้ดู นะ ปิดเข้าไปแล้วก็ นั่งได้เหมือนเดิม นั่งสบายเหมือนเดิม ตำแหน่งขับก็เหมือนเดิม นะใช้งานได้ แต่เสียงกระหึ่มขึ้น โอเค อ่ามาถึงขั้นตอนเก็บงาน อ่าเรียบร้อยสวยงาม สวย อ่า เห็นไหม ซับเบสสิบสองนิ้ว กระหึ่มทั่วปัตตภี นะ ตีตู้วางหลังเบาะ อ่านี่คือเครื่องเสียง ที่เป็นเพื่อนการเดินทางนะ เดินทางไกลฟังเพราะๆฟังนุ่มๆวันไหนที่อยาก ฟังที่มันแรงๆมันๆหน่อย ก็ตอบโจทย์ได้ นะ เสียงเพราะ เบสนุ่มลึก ซับสิบสองนิ้วตีตู้ นะ ส่วนเครื่องเล่นก็ ครบชุด นะ โอเค อ่าลุงอ้วนให้เห็นชัดๆเต็มๆอีกทีหนึ่ง อ่ะ อ่ะ ในโซนของห้องโดยสารที่ บิ้วขึ้นไปใหม่ นะ ส่วนของ power amp ก็ไม่ได้ยึดติดกับเหล็กเลยเขาจะมี แท่นไม้ขึ้นมาก่อน นะ มีแป้นไม้ขึ้นมาเพื่อ ล็อกกับ power amp ให้มันแข็งแรง นะเวลาเดินทางจะได้ไม่ คุกคิกคุกคิก นะ ส่วนตู้ก็บิวอินเข้าไป หลังห้องโดยสารอ่าหลังคนนั่งข้างหลัง นะแข็งแรง หายห่วง ซับเบสสิบสองนิ้ว ตีตู้เปิด นะ เน้นเบสนุ่มลอย สวยงาม นะ โอเค อ่ะหลังจาก ติดตั้งเสร็จ ให้ดูว่าเบาะ มันอยู่สภาพไหน อ่ะ อ่ะยังเหลือพื้นที่นั่ง ขับสบายสบาย นะ อีซูซุ ร้อยสามสิบ เอ็น แอล อาร์ ร้อยสามสิบ สมาย อ่ะดูพื้นที่ใช้งานห้องโดยสาร โอเค ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ อ่า สาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ ก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ลุงอ้วนด้วย โอเค ขอบคุณมากครับ